ดูไหมครับสบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยคนพิสัยบ้านเฮาครับอ่ะกินข้าวเที่ยงข้าวบ่ายจ้า จะเป็นแหนมคุกนะครับ ซื้อมาจากตลาดชอเจริญ สองห้าบาทได้ตั้งหลายโอ้ย อืม อืมข้าวหอมคุกเอง มีผักสลัดผักเอเลิศผักติ้วผัก ผักแพรวผักผักแพรว หลายผักหลายอย่างเอา ป้าแซ่บเด้อแซ่บเด้อเฮามาคุกเองนะครับเพราะว่า ก็ซื้อมาเพิ่นก็มีข้าวให้สามก้อนแล้วก็มีแป้งทอดมี อ่ามะนาวพริกทอดนะครับ มีหนังหมูให้นะอืม ส้มหมู อืม พันแหนมพันแหนม ผักทั้งหลาย อ๋อยี่สิบห้าบาท ต้องห้าบาท ผักก็ตั้งหลายละ อืม นี่เต็มเต็มจานโอ้ ซื้อหมองอื่นก็ห้าสิบบาทนะเนี่ย อืม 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 ผม ของถือของแซ่บบ้านเรายังมีหลายอยู่จ้าเนี่ย อืม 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 อืมเป็นล่างผักให้แกล้งดี ผักอีเลิศจ้า ใบชะพลูเนาะ อืมหลายใบเอาใส่เข้าไป <coughs> ใส่เข้าไปเลยจ้าแล้วก็ตักนี่ แหนมคุกแหนมคุก <coughs> ผักพริกทอดมาคือพริกทอด อืม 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 หน่อไม่ทอด อืม แซ่บแซ่บแซ่บ กินเฉยๆก็ได้อืม อืม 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 อ๋อ อืมเป็นขายถือเป็นขายถึงยี่สิบห้าบาท <coughs> แต่ตั้งจานใหญ่เลยในโซ พันพันพันอีกจักหน่อย อีกจะคำอีกจะคำ แอม มันห้องก็กินเผ็ดๆไปดิโอ้หิวน้ำดิ อ๋อไม่สวยอ๋อ อ๋อไม่สวยพันแหนมพันแหนม อืม อืม แหนมคลุกเด้อจ้าตลาดชอเจริญ ลืมถามชื่อคุณแม่เพิ่น อืม แซ่บ อืม อืม แวบสวัสดีจ้า พี่น้องชาวแฟนเพจคนวิสัยบ้านเฮานะครับเมื่อนี้จะมากินอย่างนอกแต่เศร้านะครับวันนี้ทำข้าวคลุกกะปิจ้าจะมีไข่นะครับไข่เจียวซอยมาแล้ว และอันนี้จะเป็นเครื่องเคียงจ้าหลายอย่างนิดนึงนะครับพริกสดหอมแดงมะม่วงสับนี่ถั่วฝักยาวนะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือหมูหวานจ้าหมูหวานหมูหวานหมูหวาน จุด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 นี่ข้าวคลุกกะปิ เอาเอาแบบผัดเนาะเพราะว่าเป็นข้าวเย็นนะครับข้าวเย็นเรือเขาก็มาผัดอ่ะเดี๋ยวตักข้าวใส่ถ้วยจัดจานสวยๆ เออบริเฮ็ดกินโดดละไปซื้อเขากะ มันบ่คักนะครับพี่น้องเฮ็ดกินแล้วก็ ก็เลยเอา เฮ็ดกินเอาที่เขามากกันแหละอ่ะ เอาช้อนกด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 อัดข้าวลงไปนะครับนี่ เอ๊ะหนึ่งดอลลาร์เออ ได้ทำเป็น จัดจานสวยๆกินแซ่บๆนี่นะครับ เอา มาจากไหนช้อนนี้อ๋อ งงงงงง ช้อนข้าวอ่ะโอเคเสร็จแล้วก็จะตักไข่จ้านะครับ เอาไข่ใส่หน่อย อืมไข่ มะม่วงอ๋อ หั่นตามนี้เลยนะครับเอา พริกสดจ้าจะเศร้าจะกินเผ็ดหลาย หอมแดงนะครับหอมแดง พอประมาณแล้วก็ถั่วฝักยาวนี่ ว้าว เออนี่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 เอา แล้วก็จะเป็นหมูหวานนะครับหมูหวานหมูหวานหมูหวาน หมูหวานหมูหวานอื หมูหวานเฮ็ดไว้แต่เมื่อคืนนะครับพี่น้องมันจะจะได้หวานกลมกล่อมเข้าเนื้อ ราดน้ำหมูหวานด้วยเลย แซ่บๆเอาว่ามีกุ้งแห้งเนาะอะไรว่ามีกระบะไส้นะครับ โอ้มีกุนเชียงอยู่แต่ว่าลืมทอดมันเป็นอย่างไรเอาเอาหิวหิวหิว หิวละเอาเท่านี้แหละ พร้อมนะจ๊ะพร้อมนะจ๊ะ พร้อมมากเลยอ่ะมา พร้อมมากก็กินเลยนะครับข้าวคลุกกะปิของเรานะครับ อืมชิมข้าวก่อนข้าวหอมไม่เรียกว่าเป็นข้าวแบบผัดคลุกกับกะปิ อืมอืม เค็มเค็มมันมันเอา คลุกรวมกันเลยจ้ะ อืม ข้าวคลุกกะปิก็ช่างสรรหาเนาะคนคิดสูตรตั้งแต่แรกเลยครับอืม อาหารไทยแท้อาหารไทยแท้ข้าวคลุกกะปิ อืม อืม แล้วหมูหวานนี่แซ่บเพราะว่า เอาหมูติดมันนิดๆนะครับบ่ได้เอาหมูสามชั้นแล้วก็ไม่แข็งนะครับจะนิ่มๆอืม อืม อืม จะซื้อเขากินกับบ่คักพี่น้องนี่ให้กินเอา ประหยัดไปด้วย อืมหอม หอมกะปิ อืม พอดีแซ่บ อืม อืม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  แซ่บเด้อแซ่บเด้อ อืม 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 จวด อืม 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 ไม่มีคำบรรยาย สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องไทยคนพิสัยบ้านเฮาครับมากินข้าวเช้านะครับ ข้าวเช้าจ้าเมนูเรามีอะไรครับบางเทื่อกับบริเฮ็ดเนาะอันนี้จะเป็น หมกไข่ปลาเออหมกหมกใส่ปลานิลนะครับเออหมกขี้ปลานะนะหมกไส้ปลานิลนะครับนี่จากร้านยวนข้างวัดยอดแก้วเนาะซาวบาทนะครับพี่น้อง หมกไส้ปลานิลจ้า เออนี่นะครับก็เป็นไส้เป็นตับเป็นปอดเขา อันนี้ทำเองจ้ะเออ แกงเผ็ดไก่จ้า ใส่บะเขือนะครับแล้วค่อยตอนเที่ยงค่อยซื้อข้าวปุ้นมากินแก้ม ขาดไม่ได้จ้าเพิ่มรสชาติแจ่วบองแจ่วบองโอ้ยสีสัน แจ่วบองครัวบ้านสวนจ้าแซ่บๆเดี๋ยวสิหาเห็ดอยู่นะอันนี้ยังเห็ดบ่เป็น อันไหนทำเองได้ก็จะทำกินเองทำขายอันไหนเฮ็ดบ่เป็นก็ ซื้อเพิ่นแน่ได้อุดหนุนกันนะครับ ขอซิมอันนี้ก่อนโอ้อันนี้ นี่ไม่ได้กินโดนละ อืมหมกไส้ปลา หมกขี้ปลาพี่น้อง อืม มันแบบ คลุกเคล้ากับ แจ่วบองนิดนึง ปลาร้าสับเนี่ยเป็นห้องปลาร้าสับ มาเฮากับแจ่วปลาแดก <coughs> จวด อืม โอ้ยแซ่บ คลุกเคล้าร้อนๆ <coughs> จ้ะ อืม อ๋อ จวดจวดอยู่ อืม เอากินแกงเผ็ดหน่อยนี่เฮ็ดเอง <coughs> แกงเผ็ดไก่ อืม อืม แซ่บ <coughs> การทำอาหารก็เป็นการผ่อนคลายจ้ะเพราะว่า เราเมื่อเตรียมเครื่องต้องใจเย็นเนาะคนเฮ็ดกับข้าวเป็นต้องใจเย็นแน่นะครับเพราะว่าข้าวฮ้อนๆแน่กันนั่นๆนี่ๆมันจะบ่แซ่บมันจะอืมอืม อืม แกงเผ็ดก็แซ่บเด้อ มะเขืออ่อนๆมะเขือซาบะ <coughs> ทั้งหลาย <coughs> เฮ้ยเผ็ด <coughs> อ๋อแซ่บแซ่บ อืม อืมนี่แหละเด็ด หมกใส่ปลาจ้ะ <coughs> หมกไส้ปลานิล <coughs> อืม อืมบรรยากาศดี กินไปมาก็เฮาก็หอน อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ อืม แซ่บๆจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องไทยพลพิสัยบ้านเฮาครับอ้าวหม้อใหญ่ๆเลยจ้านี่นะครับจะเป็น นี่นี่นี่มันดูเลยมันดูเลยจวดๆจ้ะ เห็ดข้าวปุ้นน้ำปนหม้อใหญ่จ้ะอืม นี่เดี๋ยวตักข้าวปุ้นน้ำปนกินแซ่บๆ แน่มาพร้อมพร้อมพร้อมนะครับ มีข้าวปุ้นน้ำปน <coughs> หม้อใหญ่แล้วก็มีเหมือดจ้ะ อ่า กะหล่ำซอยนะครับ ถั่วฝักยาวซอย แต่ว่าบ่มีถั่วงอกจ้า ข้าวปุ้นโลหนึ่งจ้าโลหนึ่ง ข้าวปุ้นใหญ่อุ้ยในตำนานนะครับ โอ้ขอเป็นสามจับไปเลย สามจับโรดอ่ะ คือ <coughs> พิเศษพิเศษเอา ต้นหอมอันนี้เหมือดเหมือดเหมือด ใส่ถั่วหน่อยนะครับ ใส่เหมือดร้ายๆมา อืม ป่านมีงานบุญพี่น้องเอา มีทั้งตีนไก่ทั้งขาไก่ อ๋อมักตีนเป็นตีน พิเศษตีนเลยนะครับโอ้เนื้อปลาข้นๆจ้ะอืมสดน้ำจวดๆอ้าวมาเด้อมาเด้อคืออยู่คืออยู่ทำเองนะจ๊ะทำเองจ้านัวๆนะครับ เบิดปลาร้าเป็นขวด อืม พร้อมพร้อมพร้อมโอ้ยจะเปื้อนผ้า ผ้าเอาไว้ออกงาน ซื้อโอ้ย สดน้ำ อืมนัวนัวนัว นัวคักอยู่อืม นวลเนื้อปลา อืมนัวมากเลย อ่ะ อืม อืม ข้าวปุ้นเส้นเหนียวนุ่ม ข้าวปุ้นแป้งหมัก อืม อืม นัวนัวนัว รสชาติกลมกล่อมพอดี ว่าเมื่อเช้านี้ซิม บ่ค่อยเผ็ดก็เลยตำพริกใส่อีก อืมนะครับ อืม กินไก่จ้ะอืม กินไก่กินไก่ <coughs> นะ นัวนัว อืม อืม ผ่านผ่านผ่าน อืมเอา อืมแซ่บ <coughs> เปื่อยพอดีจ้ะ นัวนัวจวดจวด ใส่ปลานิล นั่นปลานิลตัวใหญ่เด้อ ตีนไก่หนึ่งโลปลานิล เกือบโลละแปดขีด อืม อืม อ๋อ มันยายไม่ถูก อืม เอา <laughs> แซ่บๆเดี๋ยวจ้ะเอา กินต่อก่อน